ซึ่งเสือที่นับว่าเป็นเจ้าป่าอีกหนึ่งตัวของในป่าใหญ่นะคะก็กลายเป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่มักจะถูกล่าเพราะว่าหนังมันเนี่ยก็เอาไป ทำเครื่องนุ่มห่มหรือว่าเอาไป
ครับ
ประดับบารมีก็ว่าอย่างนั้นได้นะคะรวมไปถึงหัวต่างๆด้วยเขี้ยวเล็บก็มีคนเอาไปทำเครื่องรางของขลังผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณสุนันท์อรุณนพรัตน์บอกว่าในงานวันอนุรักษ์เสือโคร่งก็ตรงกับวันนี้พอดีเลยค่ะตรงกันกับวันภาษาไทยเลยนะคะประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในสิบสามชาติที่มีการประกาศเจตนารมณ์ในการที่จะเพิ่มประชากรเสือโคร่งให้ได้สองเท่าภายในปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นับจากปี ห้าสาม เป็นต้นมาซึ่งสถานการณ์ก็คือมีเสือหลงเหลืออยู่ใน สิบสาม ชาติ หนึ่ง สามพันห้าร้อย ตัวมีอยู่ที่อินเดียไทยรัสเซียจีน พม่าภูฏานมาเลเซียกัมพูชาบังคลาเทศลาวแล้วก็เวียดนามนะคะโดยในไทยก็จะอยู่ในป่าธรรมชาติพื้นที่สิบกลุ่มอยู่ในกลุ่มป่าสามสิบเอ็ดพื้นที่อนุรักษ์ค่ะอย่างเช่นกลุ่มป่าตะวันตกกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่กลุ่มป่าแก่งกระจานแต่ว่าการอยู่ตามธรรมชาติของเขาเนี่ยก็มักจะมีการเข้าไปถูกรบกวนโดยนักล่าสัตว์ไม่ว่าจะล่าด้วยความสนุกสนานหรือว่าล่าตามใบสั่งก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็เลยเป็นภัยคุกคามในการลักลอบบุกรุกค่ะ โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะต้องมีการนำเอาระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพเข้ามาช่วยแล้วก็ทำข้อมูลเสือในกรงเลี้ยงกับการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็บทกำหนดลงโทษในการป้องกันการค้าเสือแล้วก็คือต้องเพิ่มประชากรอีกร้อยละห้าสิบให้ได้ส่วนการประเมินเสือโคร่งในป่าห้วยขาแข้งเขตทุ่งใหญ่นเรศวรประเทศไทยก็มีการร่วมกันกับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าโดยใช้กล้องนะคะเข้าไปดักถ่ายแบบนี้ค่ะเอาไปแอบถ่ายกันดูหน่อยว่าในแต่ละค่ำคืนหรือว่าในแต่ละวันเนี่ยได้เสือประมาณสักกี่ตัวแล้วก็เห็นประชากรเท่าไหร่บ้างพบว่าแปดปีที่ผ่านมาจำนวนประชากรค่อนข้างคงที่ค่ะบันทึกภาพเสือโคร่งได้ประมาณสักสามสิบตัวในแต่ละปีก็ประเมินแล้วความหนาแน่นหนึ่งร้อยตารางกิโลเมตรจะมีเสืออยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวนะคะก็รวมทั้งสิ้นบันทึกภาพเอาไว้ได้เก่งนะแยกเสือออกได้ด้วยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเฮ้ยหน้าคล้ายๆกันเนาะ
อ่า
แยกได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ตัวด้วยกันค่ะ
ครับ ก็เป็น